สวัสดีครับ อยู่กันในเกม ตกปลาโชคดี นะครับ เกมนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่เล่นง่ายสุดๆเลยครับ แล้วก็ สามารถที่จะเอิร์นได้จริงๆ นะครับ เพราะว่า ต้องบอกก่อนว่าฟังก์ชันของในตัวเกมนี้นะครับทำให้เราเอิร์นได้จริงๆนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงคลิปมารีวิวและเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ โอเค คราวนี้ ผมจะพูดถึงตัวเกมเลยแล้วกันเนาะนะครับ จะได้เห็นว่า วิธีการเล่นเล่นยังไงนะครับ แล้วก็ เราสามารถที่จะเอิร์นออกมาได้จริงๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขอเปิดให้ดูเลยก็ได้ครับว่า อันนี้เอิร์นจริงๆ แต่ว่าอย่างที่บอกคือไม่ได้ชักชวนในการลงทุนนะครับ เกมนี้เล่นฟรีได้ครับ เล่นฟรีได้เลยนะครับ และจริงๆตอนเริ่มต้นเข้ามาเนี่ยนะครับ เราสามารถจะเล่นฟรีเลยนะครับ และ จริงๆต้องบอกว่าเอิร์นได้ด้วยนะ เพราะว่าตอนเริ่มต้นเกมเนี่ยนะครับ เขาจะให้ เงินมาส่วนหนึ่งด้วยสำหรับ ช่วงเริ่มต้นนะครับ ซึ่งให้มาเยอะอยู่นะ แล้วก็รางวัลแจกเยอะมากๆเลย นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมแนะนำตรงนี้ก่อน หน้านี้เนี่ยจะเป็นหน้าที่รวบรวมเกมเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผมไม่เคยเล่นเกมอื่น นะครับ ผมเล่นแต่เกมนี้เกมเดียวเลยคือเกมตกปลา ก็คือเกมนี้ นี่ เกมนี้นะครับ เกมนี้นะ โอเค คราวนี้ ผมพาไปดูตัวเกมเลยละกันนะ วิธีการเล่นเล่นยังไงนะครับ ช่วงแรกนะครับ เล่นที่ มือใหม่ก็ได้ครับอันนี้ เพราะว่าอันอื่นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ ข้อกำหนดเรื่องของปืนใหญ่เห็นไหมครับ ว่าจะต้องมีมากหรือเท่ากับ 500เดี๋ยวไปดูกันว่ามันคืออะไรนะครับ ผมคลิกเข้าไปที่มือใหม่นะปึ๊บ คลิกเข้ามาเสร็จปึ๊บตรงนี้ นะครับ นี่ แท่นของเรานะครับ
อย่ามาโจมตีผม
ผมเบาเสียงนิดนึง
ทางโน้นโน้นคุ้มค่ากว่า
นี่ แท่นยิงของเราอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมเราแค่ยิงปลาครับ และเราจะได้ เงิน นะครับ เราจะได้เงิน เงิน ก็คือของเรามีอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ ผมมีอยู่ประมาณ 180,000นะครับ
อย่าตีฉัน ฉันยังเป็นแค่เด็กนะ
เงินตรงนี้เอาไว้ใช้ในเกม เล่นในเกม
อย่ามาโจมตีผมทางโน้นโน้นคุ้มค่ากว่า
นะครับ ส่วนตรงนี้ เหมือนคูปองเนี่ยนะครับ คูปองตรงนี้เนี่ยนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะไปแลกเปลี่ยน
ไม่มั้งไม่ใช่หรอกเป็นไปไม่ได้
เป็นเงินจริงๆได้เลยนะครับ อันนี้เรื่องจริงเลยนะครับ และถอนผ่าน
คุณก็รู้นี่ว่าแกล้ง ฉัน
True Money Wallet นะครับเดี๋ยวไปทีละสเต็ปนะ ผมเล่นให้ดูก่อนนะเบื้องต้นนะครับ
ช่วยอ่อนโยนนิดนึงนะ
เราก็แค่คลิกจิ้มๆเลย สมมติอย่างเช่น
โอ้ไม่
ผมจะเอาตัวไหนดี
ไม่มั้งไม่ใช่หรอกเป็นไปไม่ได้
ผมจะเอา ปลาด้านบน
อย่าตีฉัน
นี่ตรงนี้
ฉันยังเป็นแค่เด็กนะ
ผมจะพยายามยิงเราคลิกที่หน้าจอได้เลยนะ คลิกทิศทางได้เลยนะครับ
เพราะอะไร บาดเจ็บทุกครั้งต้องเป็นฉันด้วย
ยังไม่โดนนะ เอาตรงนี้แล้วกัน
บ้าเอ้ย คุณโดนจับได้อีกแล้ว
นี่เห็นไหมครับได้แล้วมา 6,000 เห็นไหมครับ 6,000 ถามว่า 6,000 เกิดจากอะไรครับเกิดจากการคูณครับ
คุณก็รู้นี่ว่าแกล้งฉัน
การคูณ 20 เท่า นะครับ
คุณก็รู้
เห็นไหมครับว่าเงินเราเพิ่มมาเห็นไหมครับ
นี่ว่าแกล้งฉัน
ตอนแรกเมื่อกี้เหลือประมาณสัก
เพราะอะไร
170,000 ใช่ไหมอันนี้เพิ่มมาเป็น 180,000 ละ
บาดเจ็บทุกครั้งต้องเป็นฉันด้วย
ตรงนี้ คูณเท่าไหร่แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเราสามารถปรับ
ออมือให้กันซะ
จำนวนตรงนี้ได้นัดในแต่ละนัดที่ออกไปเนี่ย
ขออยู่เงียบๆสักแป๊บ
ใช้เงิน300นะครับ
คุณก็รู้นี่ว่าแกล้งฉัน
นี่เห็นไหมเราสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ นี่เห็นปะ
อย่าตีฉัน ฉันยังเป็นแค่เด็กนะ
เห็นปะ เราปรับ เนี่ยปรับได้ถึง500เลยนะเห็นไหม ยิ่งปรับเยอะยิ่ง
ตกใจหมดที่รัก
ใช้กระสุนแพงขึ้นนะนี่คือ
โอ้ my god
ราคากระสุนนั่นแหละ
แกรวยแล้ว
นะครับแต่พอ ใช้กระสุนแรงขึ้นเนี่ยเวลาคูณจะคูณเยอะ นะครับ เวลาคูณเขาก็จะคูณตัวจำนวน
คุณก็รู้นี่ว่าแกล้งฉัน
กระสุนด้วย นะครับก็คือเนี่ยอันนี้คือ500ใช่ไหมครับ
เพราะอะไร
แต่ถามว่ามีผลอะไรมีผลด้านบนด้วย
บาดเจ็บทุกครั้งต้องเป็นฉันด้วย
ต่อคูปองนะครับจะยิ่ง
โอ้ my god
ใช้เงินเยอะยิ่งจะทำให้เก็บคูปองได้ไวขึ้นเห็นไหม
แกรวยแล้ว
เดี๋ยวผมเล่นไปเรื่อยก่อนนะผมเอาประมาณนี้ก่อน นะครับ
อย่ามาโจมตีผม
แล้วเดี๋ยวจะได้คูปองนะสังเกตนะครับคูปองของผมมีอยู่
ทางโน้นโน้นคุ้มค่ากว่า
212นะตรงนี้นะมุมซ้ายล่างนะ
คุณก็รู้นี่ว่าแกล้งฉัน
เดี๋ยวผมเล่นไปเรื่อยๆก่อน ยิงไปมั่วๆก่อนไม่เป็นไรครับ
บ้าเอ้ย คุณโดนจับได้อีกแล้ว ตกใจหมดที่รัก คุณก็รู้นี่ว่าแกล้งฉัน
แม่จะโวยโยจะปรา
หาปลาที่เราโอเคหน่อย
ตกใจหมดที่รัก
เห็นไหมครับว่าเงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเห็นไหม
มาลุยกันให้ถึงเช้าเลย
เดี๋ยวสังเกตตรงนี้นะ
อย่ามาโจมตีผม
ผมต้องยิงอีกประมาณ
ทางโน้นโน้นคุ้มค่ากว่า
24ครั้งแล้วจะได้คูปองมาอีก5ใบนะโอเค ผมขอปลาตรงนี้แล้วกัน
โอ้ ไม่
ตกใจหมดที่รัก
แต่ยิงยากนะตรงนี้
เดี๋ยวครับพี่น้อง
เพราะอะไร บาดเจ็บทุกครั้งต้องเป็นฉันด้วย
เราได้ครับตัวนี้ เห็นไหมครับว่า
มา
เราได้เก็บตรงนี้ไปแล้วนะเห็นไหมครับแล้วมันก็จะเริ่มใหม่นะเราจะได้มา5คูปองใช่ไหมครับคูปอง5ใบ
ลุยกันให้ถึงเช้าเลย
บ้าเอ้ย
นี่เห็นไหม
คุณโดนจับได้อีกแล้ว
ตอนนี้จาก 212กลายเป็น 217แล้วนะครับ
ออมือให้กันซะ
โอเคนะผมขอเก็บของนิดนึง นี่ เราสามารถ ที่จะยิงอัตโนมัติได้นะ ถ้าเราคลิกไปตัวนี้นะครับเราไม่ต้องจิ้มหน้าจอได้เลยเดี๋ยวดูนะปึ๊บนี่ครับยิงอัตโนมัติเลยผมไม่ได้จิ้มหน้าจอเลยนะนี่คือยิงอัตโนมัตินะ
แม่จะโวย โยจะปรา
ผมไม่เอามันเปลือง นะครับมันเปลืองก็เลยไม่เอานะครับนี่คือเกมเล่นประมาณนี้เลยครับแค่ยิงปลานะครับแต่ต้องระวังต้องยิงพยายามยิงแม่นๆหน่อยนะครับยิงตัวใหญ่ๆจะคูณเยอะ
โอ้ไม่
นะพยายามเลี่ยงการยิงตัวเล็กนะครับ
อย่าตีฉัน ฉันยังเป็นแค่เด็กนะ
ต้องยิงตัวใหญ่ๆเนี่ยมันจะได้โบนัสเยอะ โอเคไหมครับ ปลาแปลกๆเนี่ยยิงไปเลย
ตกใจหมดที่รัก
นะ เดี๋ยวผมออกจากตัวนี้ก่อนนะ ผมออกจากตัวเกมก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเค ที่เมื่อกี้นี้ที่ผมบอกว่าเราสะสมคูปองไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะ เราสะสมคูปองไปเรื่อยๆนะครับ และเราจะเอามาแลกเปลี่ยนตรงนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ แลกเปลี่ยน คูปองตรงนี้นะครับ เป็นเงิน จริงได้เลยนะครับ เราไปที่คำว่าแลกเปลี่ยนมุมบนขวามือนะครับ คลิกเข้ามาเนี่ยนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ย นะ เราสามารถที่จะ เลือกว่าเราจะ แลกเหรียญออกมาเป็นหรือแลกเงินออกมาเป็นแบบไหนนะครับ โดยที่เราใช้คูปองที่เรามีอยู่ สมมุติอย่างเช่นละกันเนาะ ของผมเนี่ย ปัจจุบันผมอยู่ที่เลเวล3นะครับ ผมมีอยู่ทั้งหมด 217 คูปองใช่ไหมครับ ผมสามารถที่จะเอามาคลิกเลือกตรงนี้ได้เลย อย่างเงี้ยนะครับ แล้วผมจะได้ 10 บาท อันนี้คือเป็น True Money จริงๆนะครับสมมติผมคลิกเข้าไปแบบเนี้ย นะครับ ผมคลิกอีกทีหนึ่ง ปุ๊บ 200 นะครับ และเขาจะให้ใส่ เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ ตามนี้ นะครับ อันนี้คือเป็นเบอร์ True Money นะครับ แล้วสามารถที่จะ ถอนและเงินเข้าทันทีเลยนะ อันนี้เร็วมากๆเลยนะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะ แต่ว่าพวกนี้เนี่ยเราจะต้องมา เก็บให้ได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ถึงเลเวล3 เลเวล3เนี่ยจะคุ้มสุด ถ้าเราเลเวล2ก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ 400 ใบจะได้ 10 บาทนะครับ แต่เห็นไหมครับว่าเลเวล3 200 ใบจะได้ 10 บาทแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเลเวล1 600 ใบ ได้ 10 บาท นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ไม่มี ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเล่นฟรีนะครับ สายฟรี นะครับ โดยที่เราไม่ได้มีเลเวลนะครับ เราถือว่าเป็นเลเวล0ใช่ไหมครับ เราจะต้องแลกอันนี้อันเดียวครับ ได้อันนี้อันเดียวนะครับ ทุกๆ 1,000 คูปอง เราจะได้ 10 บาท แต่มีเงื่อนไขว่าจะถอนได้แค่ 1 ครั้งต่อสัปดาห์เท่านั้นเอง นะครับ แต่ที่เหลือเนี่ย อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเลเวล3อย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถถอน 2 ครั้งต่อวันได้ แต่ว่ามันไม่ใช่มีแค่อันนี้ไง มันมีอันอื่นอีกนะครับ เราสามารถถอนอันนี้ก็ได้ ปกติผมจะถอนอันนี้แหละ นะครับ ก็คือ 1,000 คูปองจะได้ 50 บาท นะครับ อันเนี้ย ถือว่าดีครับ ถือว่าดีนะครับ แล้วก็มีเลเวลสูงๆขึ้นไปเรื่อยๆอีก นะครับ โอเคป่ะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ คราวนี้ผมจะให้ไปดูที่ VIP ซ้ายนะครับ มุมซ้ายนะครับ เมนูมุมซ้ายนะครับนี่ VIP อย่างตรงนี้เนี่ยของผมอยู่ที่เลเวล3นะครับเลเวลเกิดจากอะไรเลเวลเกิดจากการที่เราเติม เข้าไปในเกมนั่นแหละนะครับ ไอเติมเข้าไปในเกมในที่นี้เนี่ยนะครับเราจะได้ของมานะครับสมมุติอย่างเช่นเนี่ยตรงนี้มันเป็นมูลค่าบาทนะครับ ถ้าสมมุติผมเติม เพิ่มไปอีกเพื่อให้ได้ถึง750เนี่ยนะครับ ผมจะได้เป็นระดับ VIP 4 VIP 4 เป็นยังไง นี่ หน้าตาปืนจะเป็นแบบนี้นะครับ VIP 5 หน้าตาปืนจะเป็นแบบนี้ครับ6 7 8 9 10เนี่ยมีถึง VIP 10 หรือ Level 10 นั่นแหละนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ อัปเกรด VIP ได้เนาะ เราจะเติมอันไหนก็ได้ครับ เนาะมีแพ็กเกจพิเศษแพ็กเกจอะไรก็ ต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย นะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงแล้วกันเนาะ ผมได้ ลอง ถอนมาแล้วนะครับ ลองดูตรงนี้นี่ครับ เราถอนมาแล้วเนี่ยนะครับแลก50 บาท อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยผมก็มีแลกมาเรื่อยๆนะครับ เนาะประมาณนี้นะครับเกมเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับเล่นไปเรื่อยๆนะครับสนุกสนานนะครับถอนทีละ50 บาท50 บาทก็ได้ครับผมเดี๋ยว ลิงก์เกมเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สามารถที่จะดาวน์โหลดมาเล่นได้เลยนะครับและย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไม่ได้ชักชวน ในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับเกมนี้เล่นฟรีได้เลยนะครับและสามารถที่จะ earn ได้ฟรีๆด้วยถอนได้ฟรีๆด้วย อย่างที่แนะนำไปอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้ นะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับโอเคครับสวัสดีครับ